สวัสดีครับผม วิถีบ้านเฮาครับผม ครับผม บอยวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้แลงๆ 27 เมษายน พุทธศักราช 2565 ครับพี่น้อง วันที่ร้อนที่สุดแห่งปีครับ เพิ่นว่า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ของเขาอีหลีครับ ฮ้อนสุดๆ พามาอยู่ไร่รัตนภิบูลย์คือเก่าครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่พามาเบิ่งต้นไม้ปลูกกลางแดด ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับนี่ ในฤดูที่แล้งที่สุด <laughs> เมษาเลยครับนี่ 27 เมษา นี่มะเขือเทศครับ นี่ก็เป็นผักไซบ้านเฮา ผักไซเอิ้นมะระครับพี่น้อง ตามสไตล์วิถีบ้านเฮา กล้วยครับ ข้างๆ สองฝั่งก็จะเป็นกล้วยสลับ พืชระยะสั้นครับ ระยะสั้น เป็นบักเขือ บักพริก ไปสั้นครับ นี่ครับ อันนี้ก็มะเขือยาว ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วครับ ออกหน่วยแล้ว อันนี้แถวข้างกลางนี่เขาปลูกพริกแซมครับ พี่น้อง รอฝนมาจักเทื่อ เห็นเพิ่นว่าฝนสิมาวันที่ 29 30 นี่แหละครับ รอเบิ่งนะครับ ถ้ามาก็สิได้ให้ปุ๋ย เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชจักหน่อยครับ นี่เขาก็คล้องให้มันมุมแรงไปก่อนครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือ เป็นต้นพันธุ์มะเขือยาวครับ ที่เขาหว่านไว้ นี่ก็เป็นถั่วนั่งครับ ถั่วนั่งหรือถั่วพุ่ม หรือถั่วปี นี่ครับ ก็เริ่มออกหน่วยแล้วครับพี่น้อง มะเขือก็เริ่มจ่อดอกแล้วนี่ เดี๋ยวสักหน่อยฝนมาได้ปุ๋ยก็น่าสิออกผลเต็มที่ครับ อันนี้แมงลัก เนื่องจากเขาไปซื้อเขามาแล้วหว่านมันบ่ค่อยเกิดครับ ก็เลยเอาต้นมันไว้ เอาดอกมันไว้ครับ พอมันแก่เขาก็สิตัดแล้วก็ไปหว่านนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุน ดีกว่าเราไปซื้อเขาครับ 10 บาทได้น้อยเดียวนี่ ต้นหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่ครับ <laughs> ถ้าหว่านมาได้เกิดเต็มอันเนี้ยครับ อันนี้เป็นบักถั่ว นี่ครับ ถั่วข้าวโพด นี่ก็จะเป็นบักพริกครับนี่ ข้างกลางที่เขาปลูกใหม่ พยายามลุ้นอยู่ว่าสิมุมแล้งบ่ ถ้าฝนมาก็น่าสิรอดแล้วครับนี่ น่าจะรอด นี่เขาก็พยายามให้น้ำหยดครับนี่ เป็นเครือน้ำหยด ถ้าหดก็สิบ่ไหวครับ <laughs> เพราะว่าปลูกพู้นทั้งพู้นนำ เริ่มทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นบักแตงครับนี่ แตงกวา แตงร้าน หรือแตงกวาใหญ่บ้านเฮานะครับ ภาษาไทยมันเรียกแตงร้านว่าซั่น พามาเบิ่งครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ ยามแลงๆ ครับพี่น้อง เกือบสิ 6 โมงแล้วก็แดด คักอีหลี พามาอัปเดตเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เขือเทศก็จากเป็นหน่วยแล้วครับนี่ <laughs> ออกมาหน่วยหนึ่งละ เขือเทศ บักเขือยาว บักเขือพวง บักเขือเครือ <laughs> ว่ากันไปครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือครับ มะเขือพันธุ์คางกบที่เฮาปลูกครับ สาเหตุที่เฮาปลูกว่าหนึ่ง ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ สองสามหน่วยนี่ซุป ครอบครัวหนึ่งสบายเลยครับ แล้วก็มีรสชาติหวานนะครับ กรอบ ลูกใหญ่หวานกรอบ ก็เลยปลูกนะครับ แล้วแต่ผู้มักครับ ตามอัปเดตครับพี่น้อง ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ นี่เขือ เริ่มออกหน่วยแล้วครับ อันนี้เป็นแตงไทย แตงไทยครับ อันนี้เป็นโหระพา อันนี้ก็สิเอาไว้พันธุ์กันครับ ดีกว่าไปซื้อเขาครับ เอาไว้ให้มันแก่ คือถ้าบ่อยากให้มันแก่เราก็ตัดครับ แต่ตอนนี้เราต้องการเอาพันธุ์ เราก็เลยไว้ให้มันออกดอกครับ พอดอกมันแก่เราก็สิตัด เพื่อทำสาวให้มันใหม่ครับ นี่ครับ พันธุ์ต้นโหระพา กะเพรา คือทุกอย่างต่อไปก็เราบ่ต้องซื้อครับ <laughs> ไม่ต้องซื้อครับ เอาเมล็ดพันธุ์เอง เพาะพันธุ์เองครับ นี่ครับ เป็นตัวแตง มะเขือ อึ ว่ากันไปครับนี่ อันนี้ต้นแมงลักหรือหัว นี่ครับ ไผ่ตูดีครับ แมงลัก แกงใส่เห็ด นึ่งไก่ นึ่งปลาก็แซ่บครับนี่ ต้นหนึ่งก็ใหญ่อยู่ครับนี่ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาพี่น้อง เขือ ตามมาอัปเดตครับนี่ ก็จะเป็นมะอึครับ ฟักทอง ปลูกทุกอย่างครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินเลยทุกอย่างที่ปลูกครับ มักกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นแหละครับ แซมบักพริกบักเขือว่ากันไปครับ ตอนนี้ก็ฝากติดตามทางช่องวิถีบ้านเฮาครับ ทางช่องยูทูบนี้ด้วยครับพี่น้อง กับผมบอยวิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ อย่างไรก็เป็นกำลังใจกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องวิถีบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง กับผมบอยวิถีบ้านเฮาครับผม สวัสดีครับ